เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นมาหนักๆเนี่ยก็คือช่วงต้นปีนี้ เดี๋ยวสักประมาณ quarter 3เนี่ยหรือสักประมาณสักเดือนตุลาเนี่ยเราจะเห็นราคาแก๊สในบ้านเราเนี่ย เริ่มขึ้น เพียงแต่ว่าต้นทุนตัวหนึ่งเนี่ยในการผลิตถ่านหินเนี่ยสักประมาณ 20-30% เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าการกลั่นเนี่ยมันจะขึ้นเพื่อ reflect ต้นทุนในแง่ของเชื้อเพลิงที่มันสูงขึ้น
คุณปุ๊ครับขอความรู้ระหว่างบรรทัดที่ถูกต้องจากคุณปุ๊หน่อยนะครับ เราก็ได้ยินมาว่าเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยก๊าซธรรมชาติกับถ่านหินมันไม่ได้ขึ้นตามทันทีหรอกนะมันจะมี
ครับ
time lag ตกลงเนี่ย time lag ที่ว่าเนี่ยมันมีจริงไหมหรือมีเฉพาะในประเทศไทยและถ้ามีเนี่ยมันจะกว่ามันจะขึ้นตามกันหรือลงตามกันเนี่ยมันจะต้องประมาณสักกี่เดือนครับคุณปุ๊ครับ
ผมเข้าใจว่าตัวนี้มันคือเรื่องของ ราคาแก๊สในประเทศไทยมากกว่าเพราะว่าราคาต่างประเทศอ่ะมันขึ้นอยู่กับ demand supply ของตัวมันเองนะครับใน
ครับ
commodity นั้นๆเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันจากสาเหตุเดียวกันมันก็เลยขึ้นพร้อมกันนะครับ
อืม
แต่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับราคาก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยเนี่ย ถูกสร้างสูตรราคาให้ผูกติดกับราคาน้ำมันเตา นะครับเพียงแต่ว่าแหล่งเนี่ยคือแล้วแต่แหล่งว่าแหล่งไหนจะ lag 3เดือน แหล่งไหนจะ lag 6เดือนแหล่งไหนจะ
อืม
lag 12เดือน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มัน blend กันออกมาเนี่ยมันจะประมาณ6เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นมาหนักๆเนี่ยก็คือช่วงต้นปีนี้เดี๋ยวสักประมาณ quarter 3เนี่ยหรือสักประมาณสักเดือนตุลาเนี่ยเราจะเห็นราคาแก๊สในบ้านเราเนี่ย เริ่มขึ้น
อืม
นะครับเริ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยราคาแก๊สที่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเพราะพูของในประเทศไทยมันขึ้นมาจากการที่เอา LNG ในตลาดโลกที่มันขึ้นตามราคาน้ำมันความต้องการในยุโรปที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้ LNG มัน20เหรียญนะครับพูในประเทศเรามันเพิ่ง6เหรียญกว่าพอ blend กันออกมาเนี่ยมันอยู่ที่8เหรียญ
ครับ
เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยไอ้6เหรียญเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มขยับครับอีกประมาณ6เดือน
อืม
ครับ
ครับ นะคำตอบคือถ้าในประเทศเนี่ยมันก็จะมี time lag อาจจะขึ้นตามน้ำมัน3เดือนก็มี6เดือนก็มี12เดือนก็มีเพราะสูตรในการคำนวณราคาก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยไปผูกกับ
ใช่ครับ
น้ำมันชนิดหนึ่งก็คือน้ำมันเตานั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
นะก็แสดงว่าถ้าเป็นในตลาดต่างประเทศราคาก๊าซธรรมชาติกับราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันก็น่าจะล้อตามกันติดๆใช่ไหมไม่ได้มี
ใช่ครับ
time lag นานๆเหมือนราคาในประเทศอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปูครับ
มันขึ้นอยู่กับ demand supply ครับบางทีมันสวนกันก็ได้ครับครับ
โอเค โอเคสวนกันก็ได้ใช่ไหมสวนกันก็ได้ไม่จำเป็นต้องตามกันตลอดเวลา
ใช่ครับบางช่วง ไม่จำเป็นต้องตามกันตลอดเวลาครับ
โอเคนะครับนะ ก๊าซธรรมชาติในประเทศ จากสูตรการไป อิงกับราคาน้ำมันเตาทำให้มีโอกาสตามราคาน้ำมันในตลาดโลกประมาณ3เดือนบ้าง6เดือนบ้าง12เดือนบ้างนะก๊าซธรรมชาติในบ้านเรานะราคานะ ส่วนถ่านหินล่ะครับเหมือนกันไหมครับถ่านหินครับมีแบ่งในประเทศกับต่างประเทศไหมครับในการตามราคาน้ำมันครับคุณปุ๊
ไม่มีครับในประเทศเราเนี่ยถ่านหินแทบจะหมดแล้วนะครับเหลือแต่ลิกไนท์ที่แม่เมาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ่านหินบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ ครับ
ส่วนในต่างประเทศเนี่ยมันก็คือตาม demand supply เพียงแต่ว่าต้นทุนตัวหนึ่งเนี่ยในการผลิตถ่านหินเนี่ยสักประมาณ 20-30% เนี่ยมันเป็นน้ำมันไงครับน้ำมันดีเซล
อืม
คือถ้าเราไปดูเหมืองถ่านหินเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรถคันใหญ่ๆที่มันบรรทุกถ่านหินขึ้นมาจากเหมืองเนี่ยนั่นก็คือต้นทุนตัวนั้นนะครับซึ่งพอเวลาราคาน้ำมันมันสูงเนี่ยผู้ผลิตก็พยายามจะ
ครับ
pass through ไอ้ตัว cost ตัวเนี้ยไปที่ราคาถ่านหินมันก็เลยทำให้ราคาถ่านหินขึ้นตามครับ
อืมนะครับส่วนใหญ่ถ่านหินก็จะขึ้นตามน้ำมันเพราะว่าต้นทุนในการผลิตสารถ่านหินส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากน้ำมันดีเซลนะครับส่วนใหญ่จะตามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตามกันตลอด24ชั่วโมงนะครับสำหรับถ่านหินนะครับคุณปุ๊
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะน้ำมันแพงก๊าซแพงถ่านหินก็แพงตามด้วย นะ อีกประเด็นหนึ่งครับคุณปุ๊ครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกอาจารย์ปุ๊หรือคุณชายปุ๊เพราะว่ามีคนเรียกคุณชายปุ๊ด้วยเปิดมานี่คุณชายปุ๊ก่อนเลยโอ้โห FC เยอะนะครับคุณปุ๊นะครับ
ครับ
คุณปุ๊ครับแล้ว ค่าการกลั่นล่ะ มันต้องดีตามราคาน้ำมันด้วยใช่ไหมคือที่ผมได้ยินมาเนี่ย ยังค่อนข้างสับสนอยู่เล็กน้อยยังไง ตอนแรกที่ได้ยินก็คือว่าถ้าราคาน้ำมันแพงๆอะนะหุ้นโรงกลั่นต้องดีเพราะค่าการกลั่นมันจะสูงขึ้นนะอันนี้ภาคแรกพอหลังๆบอกเอ้ยไม่แน่นะ ราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันคือต้นทุนโรงกลั่นถ้าราคาขายมันขึ้นตามไม่ทันเนี่ย ตัวของค่าการกลั่นมันก็ยังไม่ถ่างออกมันก็ยังจะไม่เพิ่มขึ้นนะมันไม่เสมอไปนะตกลงยังไงครับคุณปูครับราคาน้ำมันพุ่งๆค่าการกลั่นต้องดีขึ้นตามไหมแล้วค่าการกลั่น ที่ว่านี้หรือว่าโยงมายังหุ้นกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยมันจะดีใช่ไหมเวลาราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยมันปรับขึ้นมาสูงๆครับขอความรู้ต่อซะเลยครับคุณปูครับ
ไม่เสมอไปครับไม่เสมอไป ขึ้นอยู่กับ demand supply นะครับ โรงกลั่นเนี่ยเวลา demand supply มันอ่อนแอสมมุติว่ามัน over supply เยอะๆเนี่ย เวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะส่งผ่านต้นทุนไม่ได้ ค่าการกลั่นมันจะโดนบี้
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่มันตึง
คือปรับเพราะว่าปรับราคาขายไม่ได้ใช่ไหม
ๆใช่ใช่ครับ
อืม
มันค่าการกลั่นก็จะโดนบี้แต่ถ้าช่วงไหนที่ราคาที่ demand supply มันตึงๆเนี่ยความสามารถในการผ่านต้น ผ่านส่งผ่านต้นทุนเนี่ยมันจะดี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าการกลั่นเนี่ยมันจะขึ้นเพื่อ reflect ต้นทุนในแง่ของเชื้อเพลิงที่มันสูงขึ้น นะครับ เพิ่มเข้าไปใน GRM อีก GRM ก็จะสูงขึ้นไปอีก มันแล้วแต่ช่วงนะครับแต่ที่นักวิเคราะห์บางท่านเนี่ยอาจจะพูดในเชิงแบบว่าราคาน้ำมันขึ้นค่าการกลั่นจะดีเนี่ยเขาอาจจะพูดในมุมของ inventory gain loss ซึ่งเราจะต้องแยกออกจากกันนะครับ inventory gain loss นั่นคือจะมี gain ในช่วงราคาน้ำมันขึ้นจะมี loss ในช่วงน้ำมันลง แต่ว่าค่าการกลั่นนะครับที่เป็นที่เรากันเรียกกันว่า market GRM หรือว่าค่าการกลั่น แบบตลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ demand supply ครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆในช่วงของโควิดปีที่แล้วทำไมค่าการกลั่นถึงเหลือ1เหรียญ
ครับ เออ ใช่ต่ำมากเลยผมยังจำได้เลยอะใช่ไหม
หรือบางช่วงเนี่ยติดลบเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่ว่า
ใช่ใช่
demand supply มันคลายตัวไง พอมัน over supply ไปเยอะๆอ่ะ คนพอราคาน้ำมันเนี่ยปีที่แล้วขึ้นทั้งปีเลยค่าการกลั่นก็ยังอยู่1เหรียญเหมือนเดิมอ่ะ ก็เพราะว่ามัน over supply ไปเยอะมาก แต่หลังจากที่ demand มันฟื้นเข้ามาในปี 2022 demand มันฟื้นไปมากกว่าไอ้ supply ที่มีแล้วนะครับพอราคาน้ำมันมันขึ้นเนี่ยมันผ่านไปที่ GRM เลยก็คืออยู่ดีๆ GRM เด้งขึ้นมา 6-7 เหรียญเลย นะครับซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ไตรมาส 4 แล้วนะครับที่จุดสมดุลเนี่ยมันเริ่มเข้าจุดสมดุลของมันครับ
อืม ครับ นะ point สำคัญที่ทำให้ค่าการกลั่นช่วงนี้ค่อนข้างดีก็คือ demand ความต้องการใช้น้ำมันนะมันกลับมามีเพิ่มมากขึ้นถ้าเทียบกับช่วงโควิดค่าการกลั่นเหรียญกว่าๆผมยังจำได้เลยที่คุณปูเคยมาเล่าให้เราฟังนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้น ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับว่าถ้าถามถึงค่าการกลั่นคุณปูบอกว่าดีตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะจนกระทั่งถึงณวันนี้ค่าการกลั่นก็ยังดีอยู่ใช่ไหมครับคุณปุ๊ครับ
ใช่ครับก็ยังดีอยู่ครับและแนวโน้มก็ยังดีต่อครับ และดีต่อไปยาวๆด้วยครับ
ครับ ปัจจุบันค่าการกลั่นเนี่ยอยู่สักกี่เหรียญครับคุณปุ๊ครับ
ที่สิงคโปร์อยู่ที่ประมาณ7เหรียญครับ
7เหรียญนะเราก็อิงจากตลาดสิงคโปร์ใช่ไหมครับคุณปุ๊
ครับ ใช่ครับเราก็อิงกับตลาดสิงคโปร์ก็ราคาตอนนี้ ก็ค่าการกลั่นบ้านเราก็ใกล้เคียงกับตลาดสิงคโปร์ครับอาจจะพรีเมียมเล็กๆนิดเดียวครับ
ครับตอนนี้7เหรียญและคุณปูบอกว่ายาวๆเลยนะ ไตรมาส 4 ดี ตอนนี้ก็ดี และจะดีต่อไปยาวๆ ยาวๆที่คุณปุ๊ว่าเนี่ย มันจะยาวพอๆกับราคาน้ำมันที่คุณปุ๊มองว่าจะอยู่ระดับสูงอย่างน้อยสัก 6-9 เดือน มันจะไปถึงขนาดนั้นพอๆกันไหมครับ ค่าการกลั่นเนี่ย คุณปุ๊ครับ
ค่าการกลั่นรอบนี้จะดีไป 3-4 ปีอะครับ
อุ้ย 3-4 ปีเลยเหรอคุณปุ๊
ครับ ใช่ครับมันเป็น cycle ของเขาครับ
3-4 ปีไม่ใช่ 3-4 ไตรมาสใช่ไหม ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ 3-4 ไตรมาสครับ 3-4 ปีเลย
ทำไมมันขนาดนั้นนะครับคุณปูครับ ขยายนิดนึงได้ไหมฮะ
เพราะ ว่า โรงกลั่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยหยุดสร้างหมดเลย นะครับ
เออๆๆ
ก็คือปี 2020 เนี่ยไม่มีสร้างสักโรงหนึ่งเลยนะครับไอ้ของที่ขึ้นวันนี้คือของที่สร้างมาก่อนโควิด แล้วก็จะมีเข้าปีนี้ปีหน้าเท่านั้น นะครับปีหน้าแล้วพอหลังจากปีโรงกลั่นเนี่ยใช้เวลาสร้างประมาณ5ปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับง่ายๆเลยปี 2020 ถ้าหยุดสร้างเนี่ยอีก5ปีอ่ะจะไม่มีโรงกลั่นขึ้นเลย นั่นคือปี 2025 2025 เนี่ยถ้า
อืม
demand ยังโตอยู่ยังไง demand มันสูงกว่า supply แน่นอน เพราะฉะนั้นค่าการกลั่นในปี 2025 ดีแน่นอน 25 26 นะครับ
อืม อา
ปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่ โรงกลั่นเดิมเนี่ยกำลังขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
กำลังจะถูก demand ค่อยๆค่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆไอ้ตัว excess capacity มันจะลดลงไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ ครับ
พอลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยค่าการกลั่นมันจะดีขึ้นครับ
อืมโอ้โฮอย่างงี้ชัวร์
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จุดพีคเนี่ยอยู่ที่ปี 2025 26 นู่นเลยครับเล็งไปได้เลย ครับ
สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับนี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับสัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่2ของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไรโดยคุณกิตพลไพศาลกิจนะครับวันเสาร์ 26 มีนาคม 9 นาฬิกาถึงเที่ยงและตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบนะครับสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสมัครหลักสูตรนี้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ